สกายฟ้าคือ อี พี อัลบั้มสกายฟ้าเนี่ย ก็คือสกายฟ้ามี เอ่อมีสกายฟ้าที่เป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็มีวงเล็บสกายฟ้าที่เป็นอังกฤษซึ่ง ด้อม แฟนคลับของผมนะครับผมก็ชื่อด้อมว่าสกายฟ้าก็คือ ใช้คำว่าถ้าชื่อด้อมนะก็คือ ชื่อด้อมนะ ก็คือสกายฟ้าที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละครับก็คือชื่อด้อมของผมนะครับผม ก็ถ้าใครไปเป็นด้อมผมก็นะครับชื่อด้อมว่าสกายฟ้านะครับ หรือเป็น อี พี อัลบั้มน่าแต่ให้กับสกายฟ้านะครับผมก็ เพลงที่สี่ของอัลบั้มนี้ อี พี อัลบั้มนี้นะครับผมก็มีสอง อี พี ครับจริง อี พี ที่ห้านะครับผม ก็จริงๆก็ใน ครั้งนี้ก็ ทำเพลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในปีเนี้ยเปิดปีมาก็เสร็จไปแล้วอัลบั้มหนึ่งนะครับ อัลบั้มที่หก แล้วก็เสร็จเขียนเสร็จไปแล้วหนึ่ง อี พี ครับ อี พี ที่สี่เสร็จแล้ว อี พี ที่ห้าครับก็ ใกล้เสร็จแล้วอีกเหลือ อี พี ที่หกครับ อี พี ที่หกที่ยังไม่ค่อยแน่ชัดว่าจะเอาเพลงอะไรอยู่ใน อี พี ที่หก แล้วก็ อีอัลบั้มที่เจ็ดก็เสร็จแล้วครับจริงๆเหลือคืออัลบั้มมันเสร็จแล้วครับอัลบั้มใหญ่เนี่ยเสร็จแล้วเหลือสอง เหลือที่ยัง ที่ยังแต่งเนื้อไม่เสร็จก็คือ อี พี ที่ห้าแล้วก็ อี พี ที่หก อี พี หกเนี่ยใช่ครับเนี่ย อี พี หกที่ยังยังยังคิดไม่ได้ว่าจะเอาอะไรมาอยู่ใน อี พี หกดีอะไรเงี้ย ยังไม่ลงตัวใช่ว่ายัง ก็มีบ้างแล้วแต่รู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าเอาเพลงอะไรมา อี พี หกดีอะไรเงี้ย ใช่ยังยังคิดอ่า อะไรวะ ลำดับเพลงอ่ะยังคิดไม่ออกยังหาไม่หาหาไม่เจอว่า เออว่าแบบเอาเพลงอะไรมาอยู่ใน อี พี ที่หกดีอย่างเงี้ยเพราะว่า คิดไว้ว่าจะเป็นอ่า อี พี หกจะมีหกเพลง ครับผมก็เขียนเพลงสกายฟ้าดีกว่า ว้าวสกายฟ้าสกายฟ้าสกายฟ้าความหมายสกายหมายสกายก็คือสกายท้องฟ้า สกายนภดลสกายฟ้า นี่ดีกว่า ฉันชอบสีฟ้า สีฟ้า จังเลย จังเลย สกายฟ้าอยู่ฉันบ้างนะ จังเลย อืม อืมอืม ฉันชอบเธอจังเลย ฉันอยากมีความรัก มีความรักที่ดีจังเลย อยากให้เธออยู่กับฉันนานๆจังเลย ดีจังเลย อยากให้เธอ อยู่กับ ให้เธออยู่ ฉัน นานๆ จังเลย อยู่กับฉันตลอดไปเลยได้ไหม อยู่กับฉันตลอดไปเลยได้ไหม ตลอดไปเลยได้ไหม สกายไปได้ไหม ได้ไหม วีหนึ่ง พีฮุก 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 อืม ไม่ อืมอะไร อยากให้เธอ ไปได้ไหม เธอคือ ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน ฉัน เธอคือ safe zone ของฉัน เธอคือ safe zone เธอคือบ้านของฉันนะ เธอคือบ้าน ของฉัน เธอคือบ้านของฉัน เธอ จะ ไป ให้ ความรัก ความอบอุ่นกับใครก็ได้ ได้ เลย เพราะเธอนั้น นั้น ดี เธอนั้นอะไรวะ เธอนั้น ดีที่สุด เลยสกาย เขินมันนะ พูดก่อน ตอนเธอนั้นดีที่สุดเลยจะจะ จะจะให้ความรัก จะให้ความรักความอบอุ่นกับใครก็ได้เลยเพราะเธอนั้นดีที่สุดเลย ให้ความรักใครก็ได้เป็นคนที่ดีที่สุด ฉันไม่ว่าเลย เลยฉันไม่ว่าเพราะเธอนั้น ดีที่สุด สกายฟ้า จะให้ ความรัก ที่ดี กับฉัน สกายฟ้า ขอให้เธอ นั้นมีความสุข อย่าลืม มีรอยยิ้มที่ดีนะ เขียนเสร็จแล้วครับ เพลง Skyfar ครับ ก็ ว้าว คือ Skyfar ไม่ไม่มี verse สองนะ verse สองคือ pre-hook เลยนะ รู้สึกว่า จะแต่งยังไง พี verse สองอะแต่งไม่ได้รู้สึกว่า ไอ้ pre-hook ก็ตัดเป็น pre-hook เลยดีกว่าแหละเพราะ verse หนึ่งแล้วก็ต่อ pre-hook เนี่ยมันก็ pre-hook ยาวไงเฮ้ย pre-hook ก็คือ verse สองไปเลยว่ะ อะไรเงี้ย หมายถึงว่า verse หนึ่งคือมันก็มี verse หนึ่งอะ แต่ว่า pre-hook verse สองเนี่ยมันไม่มีไงเราจะว่าเอ้ย เอา pre-hook เป็น verse สองเลยดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็ได้เข้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ เราก็ไม่รู้ว่าเพลงมันจะยาวกี่นาทีแต่รู้สึกว่าเพลงน่าจะยาวนะ ร้องให้มันแบบให้มันได้ได้หลายๆนาทีครับมาสามนาที สี่นาที ก็ อี พี สุดท้ายครับในอัลบั้มนี้ก็จะ อี พี อัลบั้มนี้ชื่อว่าน่านฟ้านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัดหรือเปล่านะเพราะว่าถ่ายถ่ายยากอยู่เหมือนกัน น่านฟ้าแปลว่าอะไรน่านฟ้าแปลว่าพื้นที่อากาศเขตทางอากาศ เราอะรู้สึกว่าพอน่านฟ้านึกถึงแรกเลยเราอยากเป็นเครื่องบินอะ เออแล้วก็โอเคเขียนต่อ ฉันอยากจะเป็นเครื่องบิน ฉันอยากจะเป็น นก อยากจะเป็นเครื่องบิน อยากจะเป็นเครื่องบินอยากจะบินได้โอเคมันเฮ้ยพอมันเขียนแล้วมันแบบพอมันเขียนได้มันแบบมันโฟลเลยอ่ะมัน มันมาเลยอ่ะอยากจะเป็นเครื่องบิน อยากจะบินได้ อยากจะบินได้ เหมือนนก เครื่องบิน คิดยังไงวะเหมือนนกบนเครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบิน อยากจะบินไป อยาก จะท่อง บิน ท่อง บิน ท่องอากาศ ฟ้าเครื่องบินสหรัฐ มันไม่มีความหมายหรอวะ น่านฟ้าแปลว่าอะไรวะ มันก็แปลว่าพื้นที่แหละ ยากจังเลย บินไปทางอากาศ อยากจะบิน อยากจะล่องลอย อันนี้คือพีฮุกโอ้ย อยากอันนี้คือพีฮุกนะอยากจะบิน อยากจะล่องลอยไปท้องฟ้า เอ๋ อยากจะล่องลอยไปบนท้องฟ้า ไปบนท้องฟ้า อ่า ลอยไปบนชั้น ไปบนชั้นอากาศ ชั้นอากาศ จะไม่ต้องเสียงต่ำ ชั้น ไปบนชั้นบรรยากาศไหม บนชั้นบรรยากาศ จะมีบรรยากาศของท้องฟ้า อยากจะดูบรรยากาศอยากจะ ดูว่าท้องฟ้า นั้น เป็นยังไง เปิดแอร์ดีกว่าไม่หนาวเลย ก็เสร็จไปเรียบร้อยกับ อี พี ที่ ห้า นะครับ อี พี ที่สี่เราได้ถ่ายป่ะจำไม่ได้นะ ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้จำไม่ได้ อี พี สี่ได้หายเนาะ แต่หมายว่าเราจบ อี พี แล้วนะครับ อี พี สี่ ห้าจบแล้วนะครับ อี พี สี่จบไปแล้วครับ อี พี ห้าที่ยังไม่ได้อ่าน ก็นะก่อนว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับ มีเพลงท้องฟ้าที่แสนอบอุ่นครับ เบอร์วังฟ้าครับ เมฆฟ้าครับ สกายฟ้าครับ แล้วก็น่านฟ้าครับ ต้องเขียนไปหมด โอเคมาเลย โอเคประมาณนี้ โอเค ครบแล้วครับ อืม เขียนตาม เขียน เอ่อ list ใน ลำดับเพลงของ อี พี ที่ห้าก็เขียน ก็คือลำดับที่เราเขียนเพลงนั่นแหละ เพลงใน อี พี นี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากฟัง อี พี อัลบั้มแล้วก็ฝากฟังอัลบั้ม ที่เจ็ดนะครับ อัลบั้มที่เจ็ดก็จะเป็นอัลบั้มที่สิบสี่เพลงครับ แล้วก็จะเป็นอัลบั้มที่ สดใสครับ มีความน่ารักสดใสในตัว อี พี ในตัวอัลบั้มนะ ก็ฝากอัลบั้มที่เจ็ดแล้วก็ฝาก อี พี ห้า อี พี สี่ อี พี ห้า อี พี หก แล้วก็อัลบั้มที่เจ็ดด้วยครับผมก็ ฝากช่องนี้ด้วยครับผม sub ก็ตอนนี้สามร้อยแปดสิบ sub นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ